สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กับน้องโรสรี่คนดีคนเดิมของเพื่อนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมซุดนะคะของค่าย FC นะอ่ะดูตารางการจ่ายกันก่อนนะคะเหมือนเดิมลูกบอลวงกลม4อันเข้าฟรีเกมนะคะ แล้วก็เก็บไว้ให้ได้ โบนัสนะ เอาวันนี้เราจะไปเริ่มต้นที่ rate 1,000ไปเลยนะคะ bet 1,000เป็นรย อ่ะเข้าฟรีเกมแล้วนะคะอ่ะไปเข้าไปดูฟรีเกมกัน4อันเข้า หมุนฟรีนะคะ อีกอันนึงนะคะ แล้วช่องข้างบนก็จะเปิดให้เรา เปิดแล้วนะจ๊ะ มาดู total ทั้งหมดของเรากัน บิ๊กวินมาแล้วค่ะที่ 83,000 นะ โอ้โห สุดๆเลยนะพี่สุดของเรา ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพื่อน แต่นี้คือเรามีทุนเยอะไง เราหาทุนมานะ กำไรหน่อๆ เราขออนุญาตรี เราอยากหาโบนัสเกมให้เพื่อนดูนะ เอาได้ฟรีเกมอีกแล้วนะคะ 4 วงกลมนะ เข้าหมุนฟรี สีเหลืองจะเป็นเพิ่มให้เรานะ เพิ่มจำนวนเงินให้เรา เฮ้ย มันส่งแต่ข้างบนวะ อ๋อ ตัวข้างล่างแล้ว นี่เพิ่มทีละ 1,000 สีเหลืองนะ วงกลมสีเหลือง โอเคค่ะ total ของเราได้ 37,000 บาท super win นะ โอ้โห สุดยอดจริงๆ สุดๆไปเลยสำหรับพี่สุด bet 1,000 นะ แต่เราอยากได้โบนัสนะ โอ้โห ขอรีสักที โอ้โห รีเราก็ได้เลยนะคะ เป็นวิธี hack map <laughs> ไป ถ้าเราหาโบนัสให้ดูไม่ได้ก็คงจะเป็นฟรีเกมสุดท้ายของเรานะคะเพื่อน เราจะไม่ร่วงเกินเวลาเพื่อนๆนะ เรามาเล่นให้ดูเฉยๆนะ สุดๆเลยนะ พี่ซุดให้แบบ ให้เลยจริงๆนะ โอ้โห สีเหลืองเพิ่มมา เพิ่มจำนวนเงินให้เราด้วยนะ โอ้โห มาดูกันว่า ดอกนี้เท่าไหร่ อือหือ บิ๊กวินค่ะ 97,600 บาท โอ้โห เพื่อนๆ เราได้กำไรมาทั้งหมด 180,000 บาท วันนี้คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ